ตำนานเองเนี่ยก็เชื่อว่าพระพุทธสิหิงค์เนี่ยสร้างมาเมื่อตอนพศหกร้อย สร้างอยู่ที่กรุงลังกาหรือก็ศรีลังกานี่แหละนะครับเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความเหมือนกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด แล้วก็มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทยตามเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองสุโขทัยอยุธยาหรือว่ากรุงเทพการที่มีการสร้างร่วมบุญกันสร้างองค์พระรัศมีอันใหม่เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสร้างให้องค์พระพุทธสิหิงค์เนี่ยมีความงามสมบูรณ์แล้วก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แสงของพระธรรมเนี่ยส่องสว่างไปทั่วนะครับ
การถวายน้ำเทพมนต์พร้อมกับวางใบมะตูมบนเบ้าหลอมจากมือของพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณผู้ประกอบพิธีบวงสรวงในงานเททองหล่อพระรัศมีจากคติพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่าใบมะตูมคือใบไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยลักษณะสามแฉกคล้ายกับเครื่องหมายของตรีมูรติ หรือบางตำราว่าคล้ายพระแสงตรีอาวุธของพระนารายณ์ให้ความหมายว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความเป็นมงคล นี่จึงเป็นขั้นตอนสำคัญในการหลอมทองคำผ่านพิธีกรรม ที่ผ่านมาเปิดรับทองคำจากผู้ศรัทธาจนรวมทองคำได้ราวหนึ่งร้อยห้าบาทเพื่อนำมาใช้กับการขึ้นรูปหล่อพระรัศมีหรือเปลวรัศมีของพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เนื่องจากค้นพบบันทึกว่า ส่วนพระรัศมีเดิมถอดออกจากส่วนยอดพระเศียรได้ไม่ได้เป็นส่วนที่ติดเป็นเนื้อเดียวกัน และก่อนหน้าจะเป็นพระรัศมีปัจจุบันทำจากทองคำมาก่อน ตามหลักฐานว่าทำขึ้นใหม่เพื่อทดแทนพระรัศมีเดิมที่ทำจากทองคำลงยาราชาวดีใจกลางของเปลวรัศมีประดับเพชรสิบเม็ด ซึ่งถูกโจรกรรมไปพร้อมกับพระอุณาโลมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หรือตรงกับห้วงเวลาสงครามมหาเอเชียบุรพาขณะพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานเป็นพระประธานณพระอุโบสถวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ภายหลังสงครามยุติลงมีพระราชพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานสมโภชที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญกลับมาประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ตามเดิม ครั้งนั้นได้สร้างพระรัศมีเป็นการชั่วคราวโดยยิบซ้ำปิดทอง จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จึงหล่อโลหะเงินกะไหลทองดังปรากฏมาถึงปัจจุบันซึ่งเว้นช่วงจากการบูรณะมายาวนาน
จากรูปถ่ายที่เป็นต้นแบบเนี่ยเดิมเนี่ยที่ก่อนหายไปเนี่ยจะจะเป็นเป็นรูปแบบซึ่ง รูปทรงเพรียวสวยงามนะฮะ คือเขาก็ นิยมจะเอา แร่ ที่มีค่าเนี่ย มาทำเป็นสิ่งที่เขาเคารพสูงสุดอะนะฮะอย่างเช่นถ้าพระองค์ใหญ่เนี่ยเขาไม่ไม่หล่อด้วยทองคำเพราะว่าหายากก็จะใช้เอาทองนั้นมากระไหลทับนะฮะ เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นองค์เล็กๆเนี่ยหน้าตักสักห้านิ้วสามนิ้วเนี่ย จะเป็นทองคำมี
ก็ถือโอกาสว่าตรวจ ส่วนผสมโลหะ ต่างๆขององค์หลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์ไปด้วย เพื่อเป็นความรู้ในการจะบูรณะในโอกาสต่อๆไป ภายหลังการบูรณะองค์ของหลวงพ่อเนี่ย เราพบว่า ผิวที่เคย หมองหรือว่า ไม่สุกใสเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ได้ทำให้กลับมาเปล่งประกาย เหมือนเดิมเหมือนกับกระไหล่ใหม่แล้วก็จากการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราพบว่าลักษมีปัจจุบันเนี่ยเป็นเงิน กระไหล่ทอง ซึ่งจากการสืบค้นประวัติเนี่ยก็ลักษมีเดิมเนี่ยทำจากทองคำ คราวนี้นี่ก็เป็นที่มาของการที่กรมศิลปากรตั้งใจว่าจะหล่อลักษมีทองคำ ถวายองค์พระพุทธสิหิงค์
พระรัศมีบนยอดพระเศียรของพระพุทธรูปเป็นงานพุทธศิลป์ที่ช่วยเสริมความงดงามขององค์พระ และในความเชื่อทางพุทธศาสนาเชื่อว่าการถวายพระรัศมีทองคำจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ และตามคติสร้างพระรัศมีหมายถึงรัศมีทั้งหกหรือฉัพพรรณรังสีจากพระวรกายของพระพุทธเจ้า รวมกับคติยกย่องว่าทองเป็นสิ่งสูงค่าดังในสมัยอยุธยาที่พบทองคำตามกรุวัด เช่นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กรมศิลปากรพบเครื่องทองคำราชูปโภค พระพุทธรูป สถูปทองคำ และพระพิมพ์ในพระปรางองค์ใหญ่ของวัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เชื่อว่ามองว่าทองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่านะครับแล้วก็การอุทิศสิ่งของมีค่าให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราศรัทธาสูงๆเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นบุญที่เราจะได้นะครับแม้ว่า คือจากการสอบถามหลายๆท่านเนี่ยเขามองว่าเขานำมาบริจาคเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเอาทองเนี่ยไปร่วมจับทองลงไปในเบ้าหลอมหรือเปล่าเพราะว่าเขาให้แล้ว เขามันขาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถือว่าเขาปิติแล้วความปิติเกิดขึ้นแล้วหลังจากมีการบริจาคเพราะฉะนั้นเนี่ย ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการได้ร่วมบุญแล้วล่ะนะครับแล้วเรื่องงานบุญใหญ่อย่างเงี้ยครับเราเราเชื่อกันว่าเราจะไม่ทำกันเดี่ยวๆเราจะร่วมกันทำเพราะว่าเป็นงานบุญใหญ่ แล้วรัศมีเนี่ยก็จะอยู่กับองค์ท่านเนี่ยสืบไปเบื้องหน้า มาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะ พูดปากต่อปากได้เลยว่าเรามีส่วนในการบุญวันนั้นครั้งนั้นเราได้มีการเอาทองได้มาร่วมบุญในคราวนั้นด้วย
เรื่องราวการเททองหล่อพระรัศมีทองคำพระพุทธสิหิงค์เป็นบันทึกการบูรณะครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของพระพุทธรูปองค์นี้สันนิษฐานว่ามีความเก่าแก่อายุราว หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีและเป็นพระพุทธรูปศิลปกรรมล้านนาถูกอัญเชิญไปประดิษฐานหลายแห่งในช่วงที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ปกครองและการเมืองและเพื่อให้สอดคล้องกับในวาระการบูรณะทางกรมศิลปากรจึงได้เล่าเรื่องเป็นตอนพิเศษไว้ในไขความรู้จากครูกรมศิลป์ให้คนได้รู้จักและมีส่วนร่วมรับรู้กับคติทางศาสนาที่มากับพิธีกรรมและพระพุทธรูปสำคัญ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน